ฟังทุกวันจนกว่าจะสำเร็จ
I will not stop until I win.
ทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา คุณมีสองทางเลือก คือยอมแพ้กับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวาน หรือลุกขึ้นสู้เพื่อสิ่งที่คุณต้องการในวันนี้ วันนี้ฉันจะบอกคุณถึงขั้นตอนที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ จากคนธรรมดาสู่ผู้ชนะในเกมชีวิต 1. การยอมรับความจริง ขั้นตอนแรกของการเปลี่ยนแปลง คือการยอมรับความจริง ความจริงที่ว่าชีวิตไม่เคยง่าย ความจริงที่ว่าความสำเร็จไม่ใช่โชค ความจริงที่ว่าคุณเป็นคนเดียวที่รับผิดชอบชีวิตตัวเอง หยุดโทษสถานการณ์ หยุดโทษคนอื่น หยุดโทษอดีต แล้วเริ่มจากการยอมรับว่า ถ้าคุณอยู่ตรงนี้วันนี้ นั่นเป็นเพราะทางเลือกของคุณ และถ้าทางเลือกของคุณพาคุณมาถึงจุดนี้ได้ ทางเลือกของคุณก็สามารถพาคุณออกไปจากจุดนี้ได้เหมือนกัน 2. กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน คุณไม่สามารถไปถึงจุดที่คุณไม่รู้ว่าอยู่ไหน ขั้นตอนที่ 2 คือการกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน ไม่ใช่แค่อยากรวย แต่เป็นฉันจะมีเงินเก็บ1 ล้านบาทภายใน 3 ปี ไม่ใช่แค่อยากผอม แต่เป็นฉันจะลดน้ำหนัก 10 กิโลภายใน 6 เดือน ไม่ใช่แค่อยากสำเร็จ แต่เป็นฉันจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในสายงานนี้ภายใน 2 ปี เขียนลงกระดาษ แปะไว้ที่ทำให้คุณมองเห็นมันทุกวัน เพราะมันจะช่วยผลักดันพลังในตัวคุณ และเพื่อปลุกคุณตื่นในทุกเช้า และเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณทำงานหนักทุกคืน 3. สร้างระเบียบวินัย ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากแรงบันดาลใจ แต่เกิดจากระเบียบวินัย แรงบันดาลใจทำให้คุณเริ่มต้น แต่ระเบียบวินัยทำให้คุณดำเนินต่อไป ตื่นเวลาเดิมทุกวัน ไม่ว่าจะอยากหรือไม่อยากก็ตาม ออกกำลังกายทุกวัน ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม เรียนรู้สิ่งใหม่ทุกวัน ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนก็ตาม ทำในสิ่งที่คุณรู้ว่าต้องทำ ไม่ว่าจะอยากทำหรือไม่ก็ตาม เพราะความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่เกิดขึ้นจากการทำสิ่งเล็กๆซ้ำๆทุกวัน จนกว่าจะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนพิเศษ แค่ต้องคนที่มีระเบียบวินัยมากกว่าคนอื่น 4. เรียนรู้จากความล้มเหลว ทุกคนที่ประสบความสำเร็จ ล้วนเคยล้มเหลวกันทั้งนั้น เพราะพวกเขาไม่ยอมให้ความล้มเหลวหยุดพวกเขา เมื่อคุณล้มเหลวอย่าซึมเศร้า แต่จงซึมซับเรียนรู้ว่าทำไมถึงล้มเหลว ปรับปรุงวิธีการแล้วลองใหม่ ความล้มเหลว ไม่ใช่ตัวบ่งชี้ว่าคุณไม่เก่ง แต่เป็นตัวบ่งชี้ว่าคุณกำลังพยายามคนที่ไม่เคยล้มเหลว คือคนที่ไม่เคยพยายามคนที่ประสบความสำเร็จ คือคนที่ล้มเหลวมากที่สุดแต่ลุกขึ้นมาใหม่ได้ทุกครั้ง 5. ล้อมรอบตัวคุณด้วยคนที่เหมาะสมมากที่สุด คุณเป็นค่าเฉลี่ยของ 5 คนที่ใกล้ชิดที่สุด ถ้าคุณอยู่รอบๆคนที่ขี้บ่น คิดลบ ไม่มีเป้าหมายคุณก็จะกลายเป็นคนแบบนั้น แต่ถ้าคุณอยู่รอบๆคนที่มีแรงบันดาลใจ มีเป้าหมาย ทำงานหนักคุณก็จะกลายเป็นแบบนั้นเช่นกัน เลือกคนที่จะอยู่ในชีวิตคุณ ตัดคนที่ดึงคุณลง เพิ่มคนที่ผลักดันคุณไปข้างหน้า บางครั้งการเปลี่ยนแปลงชีวิต เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงคนรอบข้าง และสิ่งสำคัญที่สุดคือการลงมือทำ ฟังนะ ทุกสิ่งที่ฉันพูดไปจะไร้ความหมายถ้าคุณไม่ลงมือทำ ความรู้โดยไม่มีการปฏิบัติคือความไร้ประโยชน์ การวางแผนโดยไม่มีการลงมือคือการฝันกลางวัน วันนี้เมื่อคุณเลิกฟังคลิปนี้ ฉันต้องการให้คุณทำสิ่งหนึ่ง แค่สิ่งเดียว เขียนเป้าหมายหนึ่งข้อลงกระดาษ แล้วทำในสิ่งที่จะพาคุณเข้าใกล้เป้าหมายนั้น โดยไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งใหญ่โตแค่เริ่มต้น เพราะการเดินทาง 1,000 ไมล์เริ่มต้นด้วยก้าวแรกและก้าวแรกของคุณ เริ่มต้นแล้วตอนนี้ จำไว้ ฉันจะไม่หยุดจนกว่าฉันจะสำเร็จ ไม่ใช่เพราะมันง่าย แต่เพราะมันคุ้มค่า ไม่ใช่เพราะฉันพิเศษ แต่เพราะฉันไม่ยอมแพ้ ตอนนี้ได้เวลาลงสนามแล้วไปสู้กันเถอะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ หวังว่าสิ่งที่ผมได้มอบให้คุณวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของเราในวันนี้ หวังว่าคำคมดีๆที่เราได้แชร์กันในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจและพลังให้กับทุกๆคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคำพูดดีๆ เพื่อไม่พลาดคำคมและเรื่องราวดีๆที่เราจะนำมาฝากในคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ